ดูดิครับเพราะก่อนที่ผมจะมาเนี่ยผมไม่ได้บอกใครเลยนะน้องหลงก็อยู่ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งพม่านะและน้องหลงก็อยู่กับมิสเตอร์แฟรงค์นะตอนนี้และน้องหลงจะมาเรียกผม ที่นี่ได้ไงอ่ะเพราะผมมาเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกใครเพราะผมมาก็มาคนเดียวด้วยพี่ FC ทุกคน นี่ทุกคนนะครับ เดินใต้ห้างผมนะพี่ FC ทุกคนดูดิครับ ดูดิ เฮ้ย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  นี่เราบักขาซี่เลียฮะ มันเดินรอบห้างเลยนะพี่ FC ทุกคน ผมไม่รู้มันคือใครนะ แต่ถ้าเป็นกลางวัน จะมีแปลงกายหรือเปล่านะเพราะกลางวันนี้เราอยู่ในป่าใหญ่นะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะพี่ FC ทุกคน มันนั่งอยู่
Go, hello, hello,
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่เชื่อมึงหรอกมึงเป็นใครจะได้เรียนรอบอ่ะ นี่นะครับมันชวนให้ผมลงจากห้างนะ
hello,
หน้าตาเหมือนน้องหลงเลยนะแต่น้องหลงนี่อยู่กับมิสเตอร์แฟรงค์นะพี่ FC ทุกคนพอผมมาฝั่งพม่าเนี่ย น้องหลงก็รู้มิสเตอร์แฟรงค์ก็รู้นะเพราะว่าผมก็บอกเขาแล้ว
Go,
และตอนนี้น้องหลงมาเรียก
hello,
ไหนแก้มาตาแล่
ya mo tu na ba ba.
เขาไม่พูดไทยนะพี่ FC ทุกคนพูดได้แค่เรียกนะ ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ จะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับก็ในวันนี้นะครับพี่ FC ทุกคนผมจะมานั่งห้างอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ ผมไม่ได้เคยมานั่งห้างมาหลายวันแล้วครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ฝั่งชายแดนนะพี่ FC คนเพราะผมก็เดินทางมาพอมาเลยนะครับพี่ FC คนผมจะมานั่งห้างของน้าผมนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าเพราะผมก็อยากจะมาเที่ยวแบบมานอนในห้างคืนนี้ผมกะตั้งใจจะมานอนในห้างนะพี่ FC ทุกคนเพราะผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะแต่ผม ก็ได้เอาหนังสติ๊กของผมมานะ ซึ่งเป็นอาวุธของผมนะอยู่ในกระเป๋านะพี่ FC ทุกคนซึ่งวันนี้ผมก็มาเพียงคนเดียวนะไม่มีใครว่างกับผมนะพี่ FC ทุกคน ผมเลย มานั่งห้างนะครับเพราะหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันนี้ผมก็ต้องขอโทษพี่ FC นะเพราะผมก็ขึ้นไปชายแดนนะเพิ่งจะมาได้ถึงวันนี้ และช่วงบ่ายนี้ผมก็เลยขออนุญาตนะผมลองมานั่งนอนเล่นที่ห้างก่อนนะพี่ FC ทุกคนเพราะตอนนี้ผมก็อยากจะมาดูพวกสัตว์ปูสัตว์ป่านะพี่ FC ทุกคนเพราะตอนนี้ก็เวลามันเกือบ3 โมงนะพี่ FC ทุกคนเอางี้นะพี่ FC คนเดี๋ยวก่อนนะผมขึ้นไปถึงห้างแล้วเดี๋ยวผมค่อยถ่ายบรรยากาศให้พี่ดูนะพี่ FC คนเอาอย่างนี้ถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นห้างก่อนนะครับพี่ FC ทุกคน เอาแล้วนะครับพี่ FC คนซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มา ขึ้นมาบนห้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับดูบรรยากาศครับห้างก็สูงมากเลยนะครับ ดูดิครับซึ่ง เดี๋ยววันนี้ก็ผมก็ได้เอาน้ำดื่มมาด้วยนะติดตัวมานะเดี๋ยวเอาวันนี้เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะพี่ FC ทุกคน เพราะ เดี๋ยว ผมจะขอนอนพักตรงนี้ก่อนนะเพราะผมก็เดินทางมา ไกลพอมานะกว่าจะมาถึงห้างที่น้าผมสร้างไว้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะพี่ FC ทุกคน นี่นะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ผมไม่รู้จะได้เจอสัตว์ป่าหรือเปล่านะ ป่าหมดเลยนะพี่ FC ทุกคนบรรยากาศก็ช่วง3 โมงก็บรรยากาศดีมากเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องกันนะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆดูก่อนนะ นี่นะครับช่วงประมาณ3 โมงกว่าแล้วนะพี่ FC ทุกคนก่อนที่ผมจะมาเนี่ยเพราะพรุ่งนี้ผมก็ตั้งใจ จะกลับฝั่งไทยแล้วนะพี่ FC ทุกคน นะผมก็ทำใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาบนห้างเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวผมขอนอนพักกันนะ เดี๋ยวตั้งกล้องกัน โอ้ย บรรยากาศก็เย็นมากเลยนะพี่ ผมไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าฝั่งพม่านี่ แต่น้ำบอกว่าถ้าฝนตกก็ต้องรีบกลับนะพี่ FC ทุกคน เพราะก่อนจะมาถึงที่ห้างนี้ก็ไม่ไกลจาก บ้านของน้าผมนะ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็เงียบมากนะพี่ทุกคน ดูๆนะ นี่ครับ นี่ครับ ดูรอบๆกันนะก่อน เจออะไรผิดสังเกตหรือเปล่านะพี่ทุกคน แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรนะสัตว์ป่าก็ยังไม่ลงมานะแต่มีรอยนะมีรอยที่จะสัตว์ป่าลงมากินน้ำนะพี่ทุกคน เหมือนว่ามีรอยหมูป่ามาเล่น โคลนน้ำอยู่ตัวบริเวณนู้นนะพี่ทุกคนบริเวณนู้นนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนะแต่จะมานั่งซุ่มดูว่ามีสัตว์ป่าลงมาไปทางนี้หรือเปล่านะพี่ทุกคนนี่นะครับ บรรยากาศก็เย็นนะ สบายมากเลยตอนเย็นๆนี่ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะขึ้นมันเอาแผ่นชีตมากางแล้วก็เดี๋ยวมานอนค้างคืนที่นี่ดีกว่านะแต่ต้องรอให้มีเพื่อนมาเป็นเพื่อนก่อนนะรอชวนน้ามาก่อนนะ แต่น้าผมตอนนี้ก็ยังไม่ว่างเลย ติดภารกิจทำไร่อยู่นะตอนนี้กำลังดูไร่นี่อยู่ ไร่ข้าวอยู่นะที่เราฝั่งถามแล้วตอนนี้ยากขึ้นก็เลยชวนน้ามานั่งด้วยไม่ทันนะ นี่นะครับพี่ FC ทุกคน ได้ยินเสียงใครวะ มันมีคนมาเรียก เสียงบริเวณนู้นนะพี่ FC ทุกคน นะครับ ไม่รู้เสียงใครนะ มันอาจจะเสียงจะมาเรียกผมเลยนะ ถ้าผมอยู่บนห้างนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันคือใครวะ แล้วมันรู้ได้ไงว่าผมอยู่นี่เนี่ย พี่ FC ทุกคน ผมมาคนเดียวนะ ไม่ใส่รองเท้าด้วยนะพี่ FC ทุกคน
ก็ดูดิ ก็ตัวเยวะ
บอกให้ผมลงไปช่วยนะพี่ FC ทุกคน แต่ผมไม่ลงนะ ผมไม่เชื่อ นะว่ามันแล้วนะ แกมาตายแล้ว
เยอะมาก ก็
นี่นะพี่ FC ทุกคน มันบอก
ตัวเยวะ
มันบอกให้ผมลงจากห้างนะพี่ FC ทุกคน ดูสิครับ เพราะก่อนที่ผมจะมาเนี่ย ผมไม่ได้บอกใครเลยนะ น้องหลงก็อยู่ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งพม่านะ และน้องหลงก็อยู่กับมิสเตอร์แฟรงค์นะตอนนี้ และน้องหลงจะมาเรียกผมที่นี่ได้ไงอ่ะ เพราะผมมานี่ผมก็ไม่ได้บอกใคร เพราะผมมาก็มาคนเดียวด้วยพี่ FC ทุกคน ดูนะ เดินใต้ห้างผมนะพี่ FC ทุกคนดูดิครับ ดูดิ เฮ้ย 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 นี่เรามาขาซี่เลียฮะ มันเดินรอบห้างเลยนะพี่ FC ทุกคน ผมไม่รู้มันคือใครนะ แต่ถ้าเป็นกลางวัน จะมีแผนการหรือเปล่านะ เพราะกลางวันนี้เราอยู่ในป่าใหญ่นะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะพี่ FC ทุกคน มันมานั่งอยู่
ก็เริ่มมา เริ่มมา
เฮ้ย เฮ้ย กูไม่เชื่อมึงหรอก มึงเป็นใคร จะได้เรียนรอบอ่ะ นี่นะครับ มันชวนให้ผมลงจากห้างนะ
เริ่มมา
หน้าตาเหมือนน้องหลงเลยนะ แต่น้องหลงนี่อยู่กับมิสเตอร์แฟรงค์นะพี่ FC ทุกคน พอผมมาฝั่งพม่าเนี่ย น้องหลงก็รู้ มิสเตอร์แฟรงค์ก็รู้นะ เพราะว่าผมก็บอกเขาแล้ว แล้วตอนนี้น้องหลงมาเรียก ไหนแก้มาตายแล้ว
เยอะมาก ตัวนั้นบะ
เขาไม่พูดไทยนะพี่ FC ทุกคน พูดแต่กะเหรี่ยงนะ นี่นะ ตั้งกล้องนะ ยังไงผมก็ไม่ลงหรอกพี่ ผมจะดูลาดเลามันก่อน ดูท่าทางมันก่อนนะ
ฮัลโหล
ยังไงมันก็ขึ้นห้างผมไม่ได้นะพี่ FC ทุกคน ซื่อๆนะ ทำซื่อๆอย่างเงี้ย หลอกล่อผมหรือเปล่า มันจะหลอกล่อให้เราลงจากห้างอย่างเดียวนะพี่ FC ทุกคน
ก็มา เฮ้
ยายจอยอะ จะกินน้ำเหรอ กินน้ำก็ขึ้นมาดิ ขึ้นได้อ่ะ เขาบอกให้ผมเอาน้ำลงไปให้เขานะ ผมยังไงผมก็ไม่ลง จะได้เล่นรอบป่ะ เนี่ยมีปกญอป่ะ มีก่อ เนี่ยมีปกญอป่ะ เนี่ยแกเสือสมิงมีก่อ
เก๊เสียน่ะ
เขาบอกเขาไม่ใช่นะเขาเป็นคนนะแต่ยังไงผมก็ไม่ลงนะ
เยเลยเน่lo kuyo mo cho ko
เขาว่าผมลงอย่างเดียวนะพี่ทุกคน
Le khuê ba le khuê ạ
เขาบอกผมไปนะไปไหนไม่รู้มัน
Le ạ
ไม่ไปไม่ไปยังไงก็ไม่ไป ยังไงผมก็ไม่ไป ผมไม่เชื่อใจคุณหรอก มันจะให้ผมลงจากห้างอย่างเดียวนะพี่ FC
โยก็
ดูดิ มันจะทำท่าโมโหนะ ดูมันมองหน้า
ก็
ดูมองหน้า
อะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านุ้ย
Hello mo chú có
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่านะมึง เฮ้ยเด็กยี่ขาดซี่ลีเหรอผมมีหนังติ๊กนะถ้ามันขึ้นมานะผมเอาหนังติ๊กยิงแน่กับลูกตะกั่วที่ น้าผมเหมือนกับว่าปลุกเสกมาครับ กับมือนะนี่หนังสติ๊กผมมีนะถ้ามันขึ้นมานี่ผมยิงแน่ มันก็ไม่ขึ้นห้างผมนะพี่สิทธิ์คนมันก็อยู่ใต้ห้างผมตลอดไม่รู้ว่ามันจะดักรออะไรผมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Đúng không? Lời gì ba?
เขาขอน้ำอย่างเดียวนะพี่ทุกคนผมไม่ลงยังไงผมก็ไม่ลงเพื่อความปลอดภัยของผมผมไม่ลงหรอก มองหน้าเรื่อยๆ มันนั่งอยู่นะมันนั่งรอผมก็นั่งเถอะ อยากรอก็รอเถอะ
Hello.
นี่นะพี่
Chú có. Chú có hello ba?
ดูมันทำท่านะ เฮ้ย มึงอยากโดนหนังสติ๊กใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวบ้าซีหลี มันอยู่ใต้ห้างผมตลอด เลย
Oh, hello.
ดูครับ มันดูดิ เดินวนอยู่ใต้ห้างผม ไปแล้วไปแล้วพี่สี่คนไปแล้วเจอไหม เจอกันไปแล้ว
Chú có.
ไม่ลง พอผมมาเนี่ยน้องลงเขาก็รู้ ว่าผมมาฝั่งพม่าเนี่ยแต่อยู่ มันแปลกลายเป็นน้องลงจะมาเรียกผมให้ลงจากห้างยังไงผมก็ต้อง ไม่ลงจากห้างนะพี่ FC ทุกคนเพราะน้าผมบอกว่าถ้ามีใคร มาเรียกให้ลงจากห้างไม่จำเป็นที่ไม่ต้องลงนะถ้าเรามาเนี่ย เพราะมันอยู่ฝั่งพม่าด้วยนะ ดูดิครับพี่ FC ทุกคน
ก็
ดูดิดูดิ
ก็
นี่
ก็
มันซุ่มมันหายไปแล้วพี่ซีมันหายไปแล้ว มันไปแล้วมัน ไปของมันไหนแล้ว หายไปแล้วนะครับ ก็ผมมองตรงนะพี่ซีทุกคนพอตอนที่เรามาห้างเนี่ยไม่ว่าใครต่อใครมันเรียกเรา ให้ลงจากห้างไม่ ถ้าไม่จำเป็นเราไม่ต้องลงจากห้างนะพี่ซีทุกคนเพราะน้าผมบอกว่า ถ้าไม่ใช่น้าเขานะไม่จำเป็นที่ต้องลงจากห้างนะเพราะมาอันตรายมากเลยเราอยู่ฝั่งพม่าเนี่ย
ก็
เลยมีเสียงเรียกตลอดนะพี่ซีทุกคน
ก็
ดูดิครับ
ก็
ดูดิครับเสียงตะโกนนะ เสียงเงียบไปแล้วนะพี่ซีทุกคน ผมว่ามันน่าจะไปแล้ว ออกมาแล้วดูออกมาจะไปแล้วพี่ซีดู ดูดิครับดูดิครับ น้องหลงใช่เปล่า ใช่น้องหลงหมอ
นี่เยอะ
เดี๋ยวนู้นเราไม่แต่แฝงหมา
ฮะ
นู้นเราจะได้หมา
ฮัลโหล
เฮ้อจะได้บ่
โอ้เลยเนี่ย
เขาบอกมิสเตอร์แฟงก็มาด้วยนะอยู่นู้นเพลอะไรโกยอะบอ
ฮัลโหล
จะได้ใช่ไหมมิสเตอร์แฟงอยู่ไหน
เดี๋ยวโอ้เลยเนี่ย
เดินในเฮลเรามันตายแหละ
ยี่ฮัลโหลได้หรอ
เฮ้ยเจ้ามึงโกยอะบอ แล้วมิสเตอร์แฟงอยู่ไหน
เดี๋ยวโอ้เลยเนี่ย
เขาบอกมิสเตอร์แฟงมาด้วยนะแต่ พี่ๆสินะพอก่อนที่ผมจะมาเนี่ยผมก็บอกมิสเตอร์แฟงแล้วว่าผมจะมาฝั่งพม่ามาเที่ยวหาน้านะ
เลยคือได้หรอ ก็
แต่มิสเตอร์แฟงก็รู้นะแต่มิสเตอร์แฟงไม่น่าจะมาหรอกมันหลอกล่อให้ผมว่า
เนี่ย
เพลจะเดา
โอ้เลยเนี่ย
เขาบอกมิสเตอร์แฟง
เดี๋ยวดูได้
เขาบอกมิสเตอร์แฟงมาถ่ายคลิปด้วยนะพี่ FC ทุกคน
เลย
แต่ผมก็ไม่เชื่อนะพอเนี่ยอากาศก็เริ่มเย็นแล้วเริ่มมืดแล้วนะพี่ FC ทุกคน เริ่มคืนแล้ว ไงผมก็ไม่เชื่อเฮ้อ
เลย
เอาน้องลงมาได้ไงเนี่ย มาใคร
เดี๋ยวได้ให้ตัวได้
เขาบอกเขามากับมิสเตอร์แฟงนะพี่ FC ทุกคนแต่ผมไม่เชื่อนะ
เลยปะ
สมิงเนี้ยถ้ามันแปลงกายมาเป็นได้หลายรูปแบบนะพี่ FC ทุกคนถ้ามันเราล่อเราลงจากห้างนะเราจะเป็นเหยื่อมันนะพี่ FC คนตรงไปละ เพราะมันจะพยายามเอาผมไม่ลงจากห้างนะแต่ผมไม่เชื่อมันอ้างถึงมิสเตอร์แฟงเลยนะบอกมิสเตอร์แฟงมาด้วยแฟง โดนหน้าหุ้มเหรอ
เดี๋ยวดูได้วู
ผมก็ถ่ายคลิปอยู่นะ แฟง ไม่น่าใช่นะพี่ FC ทุกคนน้องลงเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไก่เป็นน้องลงหลอกล่อผมไม่ลงจากห้างนะเพราะเราก็สนิทกับน้องลงกับแฟงด้วย
ก็ เดี๋ยวคือได้เลย
ไม่ลงยังไงก็ไม่ลง ดูดิครับพี่ทุกคน ดูมันทำท่า น่ากลัวมากนะ ไปนะพี่ทุกคน ไม่ไปไม่ลงไม่ลงไม่ลง ไปเลยไปเลยกลับเลย ยังไงผมก็ไม่ลงนะพี่ทุกคนตอนน้าผมบอกแล้วว่ายังไงก็ไม่มีใครมาเป็น ยังไงก็ไม่ต้องลงจากห้างนะ มันจะลองล่อผมให้ลงจากห้างให้ได้เลยแล้วดูมันไป เดินไวมากนะพี่ทุกคน มันจ้องหน้าผม แต่ตอนนี้ต้องรอให้สัก 5:30นะเดี๋ยวผมต้องกลับไปบอกน้าผมนะว่ามีคนมาเรียกผมให้ลงจากห้างนะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวผมชวนน้าผมขึ้นมาบนห้าง จะขึ้นมาดักรอมันดีกว่านะพี่ทุกคนเพราะคลิปนี้พี่ทุกคนก็น่าจะรู้นะ ว่าฝั่งพม่าเนี่ยมันมีสิ่งลึกลับที่แย่มากมายนะเราก็ข้ามไม่ได้นะพี่ทุกคนแทบไม่จำเป็นที่สุดอย่าลงจากห้างนะพี่ทุกคนผมเลยไม่ลงจากห้างดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองนะพี่ทุกคน ก็ในคลิปนี้นะเดี๋ยวต้องรอถึงประมาณ 4:30กับ 5 โมงนะพี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะกลับไปหาน้าผมแล้วเดี๋ยวผมจะให้น้าผมขึ้นมานั่งบนห้างนี้แล้วมานั่งรอมันนะว่ามันจะมาเรียกไหม เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะขอเดินทางกลับก่อนนะพี่ทุกคน ยังไงก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ยังไงต้องขอตัวลาก่อนนะพี่ทุกคนก็เดี๋ยวผมก็ดูบรรยากาศตอนนี้มันก็เย็นมากเลยนะนี่นะครับ เริ่มจะมืดแล้วด้วย เดี๋ยวผมต้องรีบเดินทางกลับบ้านน้าผมก่อนนะพี่ทุกคนก็ยังไงก็ผมก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะพี่ทุกคนยังไงก็ต้องขอลาตัวก่อนนะพี่ทุกคน